สวัสดีค่ะวันนี้พี่กวินจะมาทำเป็ดย่างพะโล้นะคะ อันนี้เป็ดย่างค่ะ ลูกพี่กวินซื้อมากินเนาะกินไม่หมดค่ะ คือว่าซื้อมาเยอะเนาะพี่กวินก็เลยต้องเอามาทำพะโล้นะคะ จะได้มีน้ำซุปกินกับหมี่หรือว่าก๋วยเตี๋ยวค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่นี่นะคะ ดอกกล้วยกัก หรือว่าอะไรนะที่เป็นเมล็ดพี่กวินยังไม่เป็นค่ะ ภาษาไทยนะขอโทษ <laughs> แล้วก็ใส่อันนี้นะคะ อันนี้มันมีครบทุกอย่างค่ะ ที่เป็นแพ็กกิ้งแบบนี้นะคะ ใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมค่ะ ใส่อันนี้เครื่องเที่ยวก็เขาบดแล้วนะคะ ก็เอามาผสมแล้วค่ะ เขาก็ห่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่รากผักชีนะคะ แล้วพี่กวินก็ใส่เนื้อเป็ดย่างนะคะ เนื้อเป็ดย่างลงไปนะคะ ใส่เกลือนะคะ เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ โอเค ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลยโอเค ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ปิดฝา ตุ๋นไปเลยค่ะ หม้อไฟ หม้อไฟฟ้านะคะ ตุ๋นสักเกือบชั่วโมงนะคะ เกือบชั่วโมงเนาะ สี่สิบกว่านาทีก็ได้แล้วค่ะ ใส่พริกป่นนะคะ พริกดำป่นนะคะ เอาไปตำค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ไข่ต้มนะคะ ยังไม่ปอกค่ะ ใส่ขิงลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ค่ะ ไข่ต้ม ใส่ไข่ต้มค่ะ แล้วก็ปิดฝาต่อ นี่ค่ะสุกแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ปิ้นจะตักใส่ถ้วยค่ะ นี่ค่ะไข่พะโล้ของพี่ปิ้นนะคะ ไก่ย่างพะโล้ค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ กินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้เนาะกินกับหมี่ก็ได้ กินกับข้าวก็ได้ค่ะ โอเค bye bye ขอบคุณ thank you terima kasih kamsia.